ข้างๆผมนี่ Revo หน้าหล่ออันนี้ตัวท็อป สองจุดสี่ โคตรประหยัดน้ำมัน เป็นซุ้มล้อที่ติดมาจากศูนย์ Toyota เลย ไฟเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับมี แอล อี ดี ให้แล้วด้วยนะครับ เป็นแม็กขอบ สิบแปด ที่ลูกค้าซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับ เป็นแม็กของโปรเจกต์ D ตัวนี้เนาะ ชุดแต่งบอกเลยว่าชุดแต่งตัวนี้สีส้ม คนซื้อออกจากศูนย์ไม่ได้นะ อันนี้คือลูกค้าติดมาเพิ่มนะ บอกก่อนในส่วนของพวงมาลัยมาต่อฮะเป็นพวงมาลัยหนังนะฮะ multifunction นะฮะ ตอนนี้เลขไมล์ สองหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบเจ็ด เท่านั้น บอกเลยลูกค้าเนี่ยแทบไม่ได้ใช้รถเลย เป็นเบาะไฟฟ้านะ เนี่ยผมให้ดูนะ เนี่ยปรับเบาะไฟฟ้า อ่า เม็ดอาร์คนะครับ แต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ อันนี้ยังเดิมๆนะสวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้านนะครับ วันนี้อุบลอากาศดีมากนะฮะกลับมาพบกับผมนะคุณแอปนะฮะรถมือสองดีๆ by สยามนิสสันอุบลนะฮะข้างๆผมนี่เลยนะฮะเป็นตัว Revo สองจุดสี่ นะ ตัวท็อปตัว G สองพันสิบแปด ไมล์เพียง สองหมื่น เท่านั้น เดี๋ยวมาเริ่มรีวิวกันเลย ผมต้องบอกเลยนะว่า Revo เนี่ยคืออ่าต้องบอกว่า Toyota แล้วกัน Toyota คือแชมป์แล้วมา Revo ใช่ไหมก็ต้องบอกว่าขึ้นชื่อในเรื่องของความอึดความทนนะฮะใช้ทนทานมากนะฮะและก็คันนี้ก็เหมือนกันนะครับต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยนะครับมาดูตรงกระจังหน้าก่อนเลย กระจังหน้าเนี่ยก็ยังเป็นรูปโครเมียมอยู่นะ แต่ตัวสีส้มเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัว G นะ จริงๆตัว G อ่ะเป็นตัวท็อปแล้วนะ มันไล่มาจาก J ก่อนเนาะ E แล้วก็ G นะฮะ ตัวนี้ตัวท็อปเนี่ยออกห้างเนาะ ถ้าป้ายแดงอ่ะก็น่าจะ เก้าแสน เกือบล้านเลยนะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยเกือบล้านเลยนะ แต่วันนี้ไมล์เพียง สองหมื่น นะ ราคาคุ้มมาก เดี๋ยวมาฟังท้ายคลิปนะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกเรื่อยๆนะฮะ กระจังหน้าก็ยังเป็นมาในรูปแบบของโครเมียมอยู่นะครับ ไอตัวของสีส้มเนี่ย เห็นเนี่ยฮะ ตรงนี้ฮะ ที่สวยงามสวยงามเนี่ย อันนี้ติดศูนย์นะ เป็นชุดแต่งพิเศษของเขานะ ที่ลูกค้าเดิมนะฮะติดมาให้ ผมบอกก่อนนะ ลูกค้าเก่าเนี่ยเป็นชาวต่างชาตินะ ที่มาเปลี่ยนนะฮะ มาเปลี่ยนคันนะฮะ ว่าง่ายๆว่าคันเนี่ยรถนะฮะมือเดียวนะฮะเล่มลำดับเดียวก็คือรถบ้านนี่เองนะฮะ บอกเลยว่าดีมากๆนะฮะ บอกเลยว่าคันเนี้ยเพิ่งได้มา และอยากให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบเดิมๆเลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ อาจจะมีริ้วรอยนิดนึงเพราะเป็นสีดำนะครับ มาต่อในส่วนของไฟคู่หน้านะฮะ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะฮะ มี แอล อี ดี ให้แล้วด้วยนะครับ มี wording Hilux อยู่ตรงนี้ด้วยนะ สวยงามมากนะครับ ตัวเนี้ยด้วยการที่เป็นตัวท็อปนะ ตัวเนี้ยจะมีไฟตัดหมอกมาให้ มาในส่วนของด้านข้างต่อ อันนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นตัว G ลูกค้าออกห้างเนี่ยก็จะไม่มีซุ้มล้อแบบนี้นะฮะอันเนี้ยเป็นซุ้มล้อที่ติดมาจากศูนย์ toyota เลยนะครับบอกเลยอันเนี้ยคือคุณต้องติดเพิ่มเองนะแต่ถ้าคนซื้อคันนี้คือคุณได้พร้อมเลยนะฮะเป็นซุ้มล้อสี่ข้างนะครับบอกเลยมาดูใกล้ๆนะเป็นซุ้มล้อตรงนี้เขา นะจากศูนย์นะบอกเลยนะจากศูนย์นะครับในส่วนของแม็กตัวนี้ไม่ได้แม็กเดิมจากโรงงานเขานะต้องบอกก่อนเป็นแม็กขอบสิบแปดที่ลูกค้าซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับเป็นแม็กของโปรเจกต์ดีตัวนี้เนาะเป็นลมดำตัดขอบแดงนะครับ เข้ากับสีรถมากๆเลยนะครับบอกเลยในส่วนของยางก็เป็นไซส์สองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะครับเป็นยางแม็กซีดนะครับ ปีของยางต้องบอกก่อนนะปีของยางเป็นสิ้นปีสิบเก้านะครับสิ้นปีสิบเก้าแต่บอกเลยว่าลูกค้าเดิมเนี่ยไม่ได้แทบไม่ได้ใช้รถเลยดูจากดอกยางมาซูมกันใกล้ๆเนาะก็คือแทบไม่ได้ใช้เลยลึกมากๆยังดูเนียนมากๆเนาะบอกเลยว่ายังใช้ได้อีกเป็นปีนะครับในส่วนของด้านล่างนะครับ ของโช้คนะครับของซุ้มล้อนะก็บอกเลยว่ายังเดิมๆมากๆใสสะอาดนะแต่ต้องบอกว่าริ้วรอยตรงซุ้มล้อเนี่ยยังไม่ได้ล้างเนอะเพราะคันนี้เพิ่งลงมานะครับก็เลยอยากจะให้พี่น้องได้ชมแบบเดิมๆนะครับในส่วนของด้านข้างกระจกนะฮะด้วยการที่ตัวนี้เป็นตัวท็อปละกระจกไฟเลี้ยวนะครับก็บอกเลยว่ามีทั้งสองด้านเลยนะฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะและมีตัวโครเมียมข้างบนให้ด้วยเพิ่มความหรูหรา ไปอีกนะครับ wording นะฮะของเขาเป็น Hilux นะฮะ Revo ตรงนี้ก็มีอยู่แล้วนะฮะตรงนี้แต่ต้องบอกกันนะตัวนี้เป็นตัว G ปกตินะไม่ใช่ ที อาร์ ดี Sport นะบอกเลยแต่ลูกค้าเนี่ยไปติดสติ๊กเกอร์เพิ่มเติมเป็น ที อาร์ ดี Sport นะฮะตัวนี้ในส่วนของเบ้าจับนะฮะลูกค้าได้ติดเบ้าจับมาให้แล้วนะฮะเบ้าจับก็เป็นเบ้าจับโครเมียมนะครับบอกเลยตัวนี้ค่อนข้างใช้งานได้ดีนะครับในส่วนของฟิล์มติดมาให้แล้วความสว่างรอบคันน่าจะประมาณสี่สิบได้นะฮะสี่สิบได้เท่าที่ผมดูนะและตัวคิ้วกันศาสตร์ก็มีให้เรียบร้อยแล้วแข็งแรงหนาแน่นนะออกจากศูนย์มาตรฐาน toyota เลยนะครับในส่วนของชุดแต่งบอกเลยว่าชุดแต่งตัวนี้สีส้ม คนซื้อออกจากศูนย์ไม่ได้นะอันนี้คือลูกค้าติดมาเพิ่มนะบอกก่อนแต่งมาเพิ่มตัวนี้เหมือนกันนะครับแต่งมาเพิ่มนะให้ลุคสปอร์ตสวยงามมากขึ้นนะครับต้องบอกก่อนว่าตรงราวเหยียบเนี่ยแข็งแรงมาก แข็งแรงมากนะผมลองให้ดูเลยนะแข็งแรงมากและที่สำคัญไมล์เพียง สองหมื่น เท่านั้นมามาต่อเรื่อยๆนะคิ้วซุ้มล้อมีให้นะครับล้ออย่างที่ผมบอกไปคือล้อแม็กสวยงามนะฮะรมดำตัดขอบแดงและในส่วนของ roll bar ตัวนี้เป็น roll bar จาก toyota เลยนะครับแข็งแรง เนี่ยลองมาดูนะผมยึดอยู่เนี่ยอ่ะเนี่ยแข็งแรงนะมีโลโก้ toyota ให้ด้วยนะฮะตัวนี้บอกเลยแข็งแรงคือลูกค้าไม่ชอบเนี่ยเอาออกได้นะแต่แต่ผมขายแบบนี้ก่อนนะบอกเลยก็คือติดแบบนี้เลยนะถ้าลูกค้าไม่ชอบเอาไปขายต่อได้นะไม่เป็นไรนะครับในส่วนของด้านท้ายนะฮะไฟ ท้ายใสสะอาดไม่มีรอยแตกแต่อย่างใดนะครับมีคิ้วครอบไฟท้ายด้วยบอกเลยคิ้วครอบไฟท้ายเนี่ยคุณต้องซื้อเองนะออกจากศูนย์ไม่มีอีกนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าลูกค้าเนี่ยติดมาเพิ่มให้ทั้งสองด้านเลยนะครับตัวนี้ด้วยนะครับขอบโครเมียม ต้องติดเพิ่มนะนะครับในส่วนของ wording นะครับตัว Hilux เนี่ยบ่งบอกแล้วเขาเป็น Hilux Revo เนาะและตัวนี้เป็นตัว G นะฮะก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะ J E G ตัวนี้เป็นตัวท็อปและเป็นออโต้ด้วย Revo wording อยู่ครบสวยงามนะครับกันชนท้ายนะครับกระไดท้ายของเดิมโรงงานแข็งแรงนะครับ บอกเลยมาให้ดูด้านท้ายบอกเลยว่าลูกค้า ไม่ได้ทุกของหนักเลยนะครับมาดูกันนะฮะมาดูด้านท้ายนะฮะตรงจุด อาร์คต่างๆนะฮะเดิมโรงงานหมดเดิมโรงงานนะ ขอโทษลูกค้าด้วยนะฮะคือที่ดูเนี่ยคือมันฝุ่นเยอะนิดนึงนะมือผมเปื้อนเลยนะฮะตรงนี้ดูลอนนะครับของกระบะ liner ไม่มีการบรรทุกแต่อย่างใดเลยนะบอกเลยใครได้คันนี้คุ้มมากและมีตัวกิ๊บล็อกให้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่า เป็นแค่ liner ธรรมดานะตัวนี้มีกิ๊บล็อกด้วยนะครับคุณใส่ของสามารถขึงได้ลุยได้เลยตัวนี้เป็นขับสองนะบอกก่อนขับสองตัวท็อปเกียร์ออโต้ขับง่ายมากๆนะครับในส่วนของจุดตรงนี้เม็ดน็อตแต่ละจุดเดิมทั้งคันเดิมทั้งคันบอกเลยนะฮะเน้นว่าเดิมทั้งคัน นะครับคันนี้อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะส่วนของลายกระบะท้ายนะฮะให้มาดู อาจจะเลอะๆนิดนึงเดิมนะ บอกเลยว่ารถเราเนี่ย นะฮะไม่มีประสบอุบัติเหตุแต่อย่างใดนะบอกเลยไม่มีชนหนักหรือว่ายังไงก็ตามแต่คันนี้ผมบอกเลยนะ ใหม่มากไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ล้างปุ๊บลูกค้าเอากลับบ้านได้เลยนะครับอาจจะมีริ้วรอยนิดนึงนะฮะเพราะเป็นสีดำอันนี้ต้องบอกก่อนนะสีดำจะเห็นได้ชัดนิดนึงนะฮะตัวนี้มีโลโก้ที่ลูกค้าติดมาเพิ่มให้เป็นสติกเกอร์นะครับ ที อาร์ ดี Sport นะฮะให้ลุคความสปอร์ตมากขึ้นนะครับในส่วนของนะฮะ ด้านซ้ายนะฮะอย่างที่ผมบอกไปนะ ซุ้มล้อมีมาให้ทั้งสี่ข้างนะครับครบหมดนะฮะล้อแม็กแต่งขอบสิบแปดนะครับมีมาให้นะครับในส่วนของด้านซ้ายสวยงามนะแต่ผมอยากให้มาดูนิดนึงว่ารถอ่ะจะมีรอยนิดนึงนะแต่ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมขัดให้นะฮะขัดออกนะลูกค้าเดิมเนี่ยมีรอย scratch นะน่าจะเป็นรอยมือหรือรอยข่วนอะไรสักอย่างเนี่ยเนาะอันนี้ให้ดูเลยนะว่ามันมีนะอันนี้มีต้องบอกก่อนนะฮะลูกค้าบางท่านก็สงสัยว่าทำไมไม่เก็บรอยให้แต่จริงๆไม่ใช่นะฮะเราเก็บรอยให้ทุกคันนะต้องบอกก่อนว่าแต่บางท่านต้องบอกลูกค้าออนไลน์บางท่านชอบดูรถที่เดิมๆจริงๆอันนี้คือเรามารีวิวให้ดูก่อนนะครับจุดอื่นๆก็มีแค่นิดหน่อยนะครับตรงนี้นิดหน่อยสามารถขัดออกได้นะฮะเนื่องจากเป็นสีดำจะมีรอยขนแมวเป็นปกติของสีดำของทุกยี่ห้ออยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อภายในกันครับ เราก็มาดูในส่วนของภายในกันต่อเนาะผมบอกเลยว่าด้านข้างเนี่ยก็ยังเป็นแบบว่าบุนะฮะบอกเลยว่ามันไม่ได้ soft touch นะแต่ดูดีมากเลยนะครับด้านข้างนะฮะตรงที่จับมือเนี่ยก็จะเป็นหนังทั้งคู่แล้วนะฮะเป็นหนังสีดำเนาะนะครับมาในส่วนของคอนโซลหน้าก็ต้องบอกเลยว่านะฮะเรียบหรูตามสไตล์ Toyota อยู่แล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวไงผมขออนุญาตสตาร์ทรถนิดหนึ่งนะฮะอันนี้กุญแจเนาะนะครับมาดูโลอ่ามาดูตรงนี้ก่อนที่เราสตาร์ทมาดูก่อนเลยนะฮะ เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที แล้วแสดงผลสตาร์ทอ่าเครื่องนิ่งมากเลยเห็นไหมลูกค้าดูเอฟเฟกต์เขานะครับและก็อยากที่อยากให้ดูก็คือเลขไมล์นะฮะตอนนี้เลขไมล์ สองหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบเจ็ด เท่านั้นบอกเลยลูกค้าเนี่ย แทบไม่ได้ใช้รถเลยนะครับบอกเลยเนี่ยตัวนี้ตัวท็อปลูกค้าไม่ได้ใช้รถเลยและในส่วนของเสา A ผมต้องชม Toyota นิดนึงนะเขามีเสาให้จับขึ้น สำหรับตัวสูงทั้งสี่เสาเลยค่อนข้างใช้สะดวกสบายนะครับอันนี้คือคิดถึงการใช้งานจริงๆเลยนะครับในส่วนของพวงมาลัยมาต่อฮะเป็นพวงมาลัยหนังนะฮะ multifunction ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะว่ายังไม่มี cruise นะฮะตัวนี้ตัวท็อปก็จริงแต่ไม่มี cruise เนอะตัวเนี้ยนะฮะเป็นที่ปรับเสียงเร่งเสียงและตัวนี้เป็นหน้าจอ ปรับในเรื่องของ option ต่างๆนะครับของของรถนะฮะดูนะฮะ นะฮะสามารถปรับ option ต่างๆได้นะครับตรงนี้ setting ว่าง่ายตรงเนี้ยเป็นปุ่มปรับ setting ของเขาหน้าจอตัวนี้เนื่องจากเป็นตัวท็อปแล้วมี Navigator มาให้เป็นจอ Navigator ให้และมี Micro เอส ดี card ให้ด้วยตัวนี้เป็น map นะอันนี้ฮะอย่าไปถอดนะตัวนี้มีมีมีตัว เอส ดี card ให้เรียบร้อยแล้วนะจากศูนย์เลยเพราะว่าตัวเนี้ยผมอ่าผมต้องบอกก่อนว่ามันหลายตังค์มากเลยนะถ้าหายเนี่ยอย่างของนิสสันเนี่ยคุณต้องซื้อประมาณอย่างถ้าเป็นตัวของ Navigator เนี่ย เอส ดี card เนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน เลยนะบางคันเนี่ยบางรุ่นเกือบหมื่นเลยนะครับบอกเลยว่าอย่าให้หายนะฮะตัวนี้แพงมากนะฮะหน้าจอนะฮะรองรับอะไรบ้าง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth นะครับ ซี ดี Navigator นะครับมี จี พี เอส ให้ด้วยนะครับบอกเลยว่าครบสุดๆแล้วเพราะมันเป็นตัวท็อปนะฮะบอกเลยส่วนแอร์นะครับแอร์ก็เป็นหน้าจอดิจิตอลน้อยๆนะฮะปรับ ออโต้แบบนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับตรงนี้ต้องบอกก่อนนะฮะและในส่วนของเกียร์อันเนี้ยเป็นเกียร์หก speed เป็นบล็อกใหม่แล้วเนาะตัวเนี้ยเป็น Revo เป็นเกียร์หก speed ค่อนข้างทนเลยและใช้งานได้อย่างยาวนานเลยนะถ้าเป็นตัวแชมป์นะฮะลูกค้าเก่าก็จะเป็นเกียร์อะไรเกียร์ห้า speed เนาะแต่ตัวนี้เป็นเกียร์หก speed แล้วใช้งานกันยาวๆไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกแต่อย่างใดนะสำหรับลูกค้า
ว่าว่าบอกเลยว่า
Toyota ที่ใช้เนี่ยก็จะรู้ดีเลยนะครับในส่วนของเบาะนะฮะเบาะเลยเพราะว่าเบาะของคนขับเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้านะเนี่ยผมให้ดูนะเนี่ยปรับเบาะไฟฟ้าอ่านั่งนะฮะปรับเลื่อนสบายนะครับ แบบ Exclusive เลยนะครับและในส่วนตรงนี้มี Eco Mode และ Power Mode ด้วยนะตรงนี้มาให้นิดหนึ่งนะครับ Eco Mode Power Mode นะนะครับในส่วนของเบาะของคนที่นั่งด้านซ้ายนะอันนี้ต้องบอกก่อนว่า ไม่ได้เป็นเบาะไฟฟ้านะเป็น manual นะฮะตัวนี้เป็น manual นะครับ ตัวนี้ก็มีกล้องถอยหลังมาให้นะด้วยการที่เป็นตัวท็อปบอกเลยนะมีไกด์มาให้ด้วยนะฮะตัวนี้กล้องชัดเจนนะครับสวยงามนะครับ ดูในส่วนของฝ้าเพดานฝ้าเพดานใสขาวสะอาดนะแต่มีจุดหนึ่งเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นรอยเจิมลูกค้านิดเดียวนะครับไฟนะครับที่เก็บแว่นนะครับตรงเนี้ยอยู่ครบนะฮะใช้งานได้ปกติ รถพร้อมใช้งานเลยไมล์แค่ สองหมื่นสี่พัน เท่านั้นและอีกอย่างหนึ่งลูกค้าเพิ่งไปเช็คระยะมานะครับอันเนี้ย ครั้งต่อไปสำหรับการเข้าศูนย์ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับลูกค้าไปเข้ามาวันไหน สิบวันที่แล้ว ลูกค้าเพิ่งไปเข้ามาสิบวันที่แล้วลูกค้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วคันนี้แต่อย่างไรก็ตามถ้าลูกค้าออกรถกับผมเดี๋ยวผมจะตรวจสอบ กับทางศูนย์ toyota อีกรอบหนึ่งนะครับมาดูในส่วนของจุดเชื่อมต่อต่างๆเนาะในส่วนของจุดนะครับบอกเลยว่าประตูข้างสีดำเนี่ยจะดูง่ายมากเลยนะว่าถอดไม่ถอดเนี่ยเดิมทั้งคันบอกเลยนะเดิมทั้งคันปีหนึ่งแปดไมล์สองหมื่นเนาะนะครับบอกเลยนะครับน็อตด้านในนะฮะบอกเลยน็อตด้านในเนี่ยให้ดูนะครับยังอยู่แล้วก็ไม่มีรอยแต่อย่างใดเนาะคือเดิมเลยนะครับเม็ดน็อตไม่มีถอดเลยนะอันนี้ต้องบอกก่อนเห็นไหม นะฮะผมพยายามซูมให้ดูนิดนึงนะครับ นะฮะลูกค้าบางท่านอาจจะมองไม่เห็นนะขอโทษด้วยนะครับตรงนี้นะฮะตรงนี้แล้วก็มาดูในส่วนของจุดอาร์คนะฮะต่างๆอือ อ่ะโอเคผมเปิดให้ดูเลยนะฮะเรียงตัวนะครับอย่างสวยงามนะครับ เดิมๆทั้งคันเลยบอกเลยคันนี้เดิมมากๆลูกค้าใครได้ไปเนี่ยคุ้มมากนะเนี่ยคันนี้ก็บอกเลยเกือบล้านนะเก้าแสนกว่าบาทเนาะนะฮะแต่ตอนนี้คือราคาเนี่ย บอกเลยคันนี้น้องๆมือใหม่นะครับน้องๆมือหนึ่งนะครับ ส่วนในจุดเชื่อมต่อประตูหลังมาดูนี่เลยนะฮะน็อต เชื่อมต่อประตูหลังนะฮะ เดิมๆนะไม่มีถอดแต่อย่างใดนะนะครับ นะฮะบอกเลยว่าเดิมทั้งคันนะครับไม่มีเก็บสีเลยคันนี้ไม่มีเก็บสีนะนะครับ โอเคเรามาต่อในส่วนของประตูหลังนะฮะประตูหลังผมมาให้รีวิวก่อนเลยนะฮะจุดเชื่อมต่อต่างๆมาดูเลยน็อตนะครับยังเดิมๆนะครับแต้มเดิมจากโรงงานสีเขียวยังอยู่นะบอกเลยคันนี้เดิมจริงๆนะลูกค้าบอกเลยนะนะครับ scuff plate เนี่ยบอกเลยเห็นไหมลูกค้าแทบไม่ได้ใช้เลยนะ scuff plate เนี่ยดูได้ว่าความโทรมของรถนะเพราะว่าลูกค้าจะชอบเหยียบแต่อันนี้คือ ยังใหม่อยู่เลยเนี่ยเออคือแบบลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้งานจริงๆนะครับในส่วนของเบาะหลังนะครับบอกให้เลยนะฮะดูนะฮะเบาะหลังเนี่ยแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะฮะลองดูได้นะฮะลองดูได้เดี๋ยวผมให้ดูตรงจุดเชื่อมต่อก่อนนะฮะ อึ๊บนะฮะเม็ดอาร์คต่างๆนะครับอยู่ครบ อยู่ครบนะฮะเดิมทั้งคันเลยเดิมทั้งคันตรงนี้นะนะครับเดี๋ยวในส่วนของข้างในเนาะนะเดี๋ยวผมเข้าไปก่อนโอเคครับตรงนี้คือมีแอร์ด้านหลังแล้วผมต้องบอกนะด้วยการที่เป็นตัวท็อปนะตัวนี้เป็นตัว G Toyota นะมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะตัวนี้ คนนั่งด้านหลังเย็นสบายแน่นอนนะฮะมีที่ใส่ของด้วยนะฮะ option เขาเห็นไหม มีแค่ตัวท็อปนะบอกให้มีแค่ตัวท็อปนะเท่าที่อ่านเจอนะตัวนี้มีเห็นไหมมีราวผมชอบมากเลยตรงนี้เนาะมาดูอีกข้างหนึ่งนะครับตรงจุดเชื่อมต่อต่างๆนะเดี๋ยวผมให้กล้องเข้ามาดูก่อนนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ตรงเม็ดน็อตต่างๆนะฮะ ตรงนะฮะ รอยแต้มนะฮะเดิมจากโรงงานยังอยู่นะบอกเลยนะไม่ได้ไขแม้แต่จุดเดียวนะครับบอกเลยไม่ได้ไขแม้แต่จุดเดียวอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกเนอะ ตัวเนี้ย มีที่วางแก้วให้ด้วยนะตรงกลางนะครับนั่งสบายบอกเลยเนี่ยนั่งกันนะสี่คนเนี่ยสบายๆเลยนะเหมือนอย่างกับรถผู้บริหารเลยคือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้คือรถกระบะสี่ประตูเนี่ย คือเขาออกแบบมานะก็เหมือน พี พี วี เนาะเพราะว่าใช้รากฐานเดียวกันนะครับความสะดวกสบายค่อนข้างใช้งานได้จริงและเยอะด้วยนะครับในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับอันนี้ยังเดิมๆนะไม่ได้มีเกณฑ์เก็บสีแต่อย่างใดเลยเห็นไหมลองดูนะประตูหลัง ให้ดูนะมุกนะครับของ Toyota นะตัวนี้น่าจะเป็นรหัสเท่าไหร่นะถ้าจำไม่ผิดเนาะ สองอะไรสองศูนย์อะไรจำไม่ได้แล้วนะสีดำนะครับนะฮะแล้วมาดูในประตูหน้าต่อนะฮะประตูหน้านี้เนี่ยก็คือเม็ดน็อตนะเดี๋ยวผม ให้ดูต่อนะฮะ เดิมมากๆนะครับ เดิมมากๆอยากให้ดูตรงหัวน็อตนะตรงนี้ขึ้นมาดูตรงนี้หน่อยนิดหนึ่งโทษทีครับอ่านะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคให้ลูกค้าดูเห็นไหม แต้มเดิมจากโรงงานนะฮะแต้มเดิมจากรอยอาร์คโรงงานนะฮะเป็นสีสีนะครับยังอยู่นะครับรถอาจจะสกปรกนิดนึงเดี๋ยวผมไปล้างมาให้ใหม่นะครับตรงนี้นิดหนึ่งนะครับมาดูไหนๆดูให้แล้ว ดูทุกจุดนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับโอเคนะมาดูอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคันนี้นะนี่เลยที่วางแก้วนะฮะกดเข้าไปนะฮะตรงนี้มีที่วางแก้วให้ด้วยไม่แน่ใจตรงคนขับมีไหม อ่ะมีด้วยมีด้วยมีที่วางแก้วสองข้างเลยนะครับบอกเลยคันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะบอกเลยนะฮะรถ Family ลุยได้หล่อได้และทำตังได้ด้วยนะครับเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับอย่างแรกที่อยากให้ลูกค้าดูเลยก็คือเป็นฝากระโปรงนะฮะจุดอาร์คฝากระโปรงต่างๆนะครับจุดเชื่อมต่อนะฮะก็คือน็อต ไม่มีการไขแต่อย่างใดนะครับบอกเลยเดิมมากๆนะครับห้องเครื่องเนี่ยเหมือนมือหนึ่งแต่อาจจะมีเลอะนิดนึงนะ อาจจะมีเลอะนิดนึงนะต้องบอกก่อนเลยนะฮะตรงน้ำนะฮะบอกเลยเนี่ยยังสีเดิมๆของเขาอยู่เลยของ Toyota นะเห็นไหม มาใหม่ๆบอกเลยคันนี้ใครได้ไปนะเหมือนมือหนึ่งเลยนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆนะฮะรูกลมรูกลมเนี่ยสติ๊กเกอร์ยังอยู่เห็นไหม สติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับตรงนี้นะครับรูกลมนะครับรูกลมรูกลมนะฮะไม่มีอุบัติเหตุแต่อย่างใดอันนี้เดิมโรงงานหมดจุดแต้มต่างๆคานหน้านะครับแก้มซ้ายแก้มขวายังอยู่เดิมๆเลยบอกเลยนะฮะตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปนะเดี๋ยวเงียบแป๊บหนึ่งให้ฟังเสียงเครื่องก่อนนะครับเครื่องเดินสะดวกนะบอกเลยเดินดีนะครับตัวนี้เป็น สองจุดสี่ นะไม่ใช่ สองจุดแปด แต่ สองจุดสี่ ลูกค้าจะได้ในเรื่องของอะไรนะ แรงม้าเนี่ยตัวนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะบอกเลยตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะถ้า สองจุดแปด ก็จะกินเยอะนิดหนึ่งนะฮะบอกเลยนะแต่ตัวนี้ก็คือมาดูในจุด คานหน้าต่อนะฮะคานหน้าเนี่ยเห็นไหมรูกลมรูกลมเดิมๆเลยนะฮะลูกค้าเนี่ยค่อนข้างดูแลรถอย่างดีเลยนะครับ นะครับให้ดูนะฮะ จนนะฮะ เม็ดฝากระโปรงไม่ได้ไขแม้แต่จุดเดียวนะฮะมาดูในส่วนของแผงกันความร้อนแผงกันความร้อนเนี่ยใหม่มาก กิ๊บบอกเลยกิ๊บกิ๊บนะฮะใครได้คันนี้ไปอ่ะโชคดีมากผมยังอยากได้เลยนะนี่เลยสติ๊กเกอร์เดิมๆสติ๊กเกอร์เดิมๆนะครับบอกเลยนะครับตัวนี้รูกลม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 นะของเดิมของเขาต้องเป็นอย่างนี้เลยนะสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะไหนดูซิ นะอ่ะจุด arc ต่างๆนะนะครับ นะฮะแล้วก็มีอะไรอีกเอ่ยนะฮะ ตรงนี้นะแผงพลาสติกเขาก็ยังอยู่ครบนะฮะ นะครับตรงนี้บอกเลยนะเดิมมากนะลูกค้า ดูแลรักษารถค่อนข้างดีนะฮะอย่างที่ผมบอกไปเนาะคันนี้นะลูกค้าจะได้อะไรมั่งลูกค้าหนึ่งได้ชุดแต่งแล้วนะครับลูกค้าหนึ่งได้ชุดแต่งแล้วสอง ได้แม็กแล้ว แม็กที่แต่งขอบสิบแปด สามได้ซุ้มล้อที่แต่งสี่ได้ roll bar อีกนะครับบอกเลยลูกค้าได้คันนี้ไปค่อนข้างคุ้มค่าไม่ต้องเสียอุปกรณ์ชุดแต่งแต่อย่างใดเนาะอย่างที่ผมบอกไปนะมือหนึ่งเก้าแสนกว่าบาทเกือบล้านเลยนะครับตอนนี้หน้าร้านเราเนาะเราขายนะเจ็ดแสนนะฮะสามหมื่นเก้าพันบาทนะ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันบาท แต่เรามีโปรโมชั่นสิ้นปีเนาะใครดูคลิปผมนะใครดูคลิปผมนะคันนี้ใหม่ๆนะ สองจุด สี่ จี เกียร์ออโต้ สองพันสิบแปด พูดไปก็เหนื่อยไปเนาะนะไม่ สองหมื่นสี่พัน นะเอาไปเลยนะ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น เก้าพัน บาทนะเอาใหม่นะ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ตรงนี้เลยนะทีมขายปุ๊บ ลูกค้าโทรมาทักผมได้เลยนะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเรายินดีบริการเนาะอย่างที่ผมบอกไปรถเรารับประกันทุกคันนะครับนะฮะรับประกันทุกคันนะฮะเครื่องเกียร์ warranty เรามีให้หมดนะครับตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปเนาะท้ายคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวผมนะคุณแอปนะรถมือสองจากสยามนิสสันอุบลนะเดี๋ยวไงเรามีรถใหม่ๆดีๆมาแนะนำให้ลูกค้าเรื่อยๆนะฮะฝากลูกค้าใหม่ๆที่เพิ่งมาดูช่องผมนะก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานน้องๆที่มารีวิวต่อๆไปนะครับเดี๋ยวไงผมฝากคันนี้นะ สองจุดสี่ ตัว G นะออโต้ตัวท็อป ปี สองพันสิบแปด นะไมล์เพียง สองหมื่นสี่พัน เท่านั้นรถสวยไมล์น้อยอยู่ไม่นานนะครับขอบคุณมากครับ